สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง 7447 Take to Travel JO1 Official นะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่เชียงใหม่นะครับ เช้านี้ที่ตลาดประตูเชียงใหม่นะครับ มาถ่ายตลาดสดตอนเช้านะครับ ให้ทุกท่านและทุกคนได้ดูนะครับ ตลาดเชียงใหม่นะครับ บรรยากาศตอนเช้าตอนไม่เช้าแล้วครับ ตอนนี้ก็8 โมงแล้วตื่นสายครับเนื่องจากเมื่อคืนนอนดึกนะครับ บรรยากาศยามเช้าของตลาดเชียงใหม่นะครับ
คนเยอะ
ตลาดประตูเชียงใหม่นะครับ ตอนเช้านะครับ คนก็ยังเยอะอยู่นะครับ ตอนนี้8 โมงกว่าๆแล้ว
คนหยิบตรงเลย
แต่บรรยากาศมีร้านขายตุงนะครับ ขายโคมนะครับ ตรงร้านนี้ขายเยอะมากร้านนี้ ร้านเก่าร้านแก่เนาะตลาดนี้ขายของถูกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอาหารไม่ว่าจะเป็นพวกร้านข้าวนะครับ ถูกนะ
แค่นี้กัน
มีขายผักนิดหน่อย เป็นตลาดไม่ใหญ่มากนะครับ แต่ว่าคนมาจับจ่ายใช้สอยเยอะมากนะครับ ตลาดนี้ช่วงนี้หรือว่าเป็นช่วงที่มีคนละครึ่งก็ไม่รู้นะครับ บรรยากาศเช้านี้ให้ทุกคนให้ FC ได้ดูครับ วันนี้ผมได้มีโอกาสมาเที่ยวเชียงใหม่มาหาเพื่อนเนาะ
ไม่พี่จะถ่ายคลิป
แล้วก็มางานแต่งด้วยแหละ เมื่อคืนเลยเนาะ <laughs> เลยกลับดึก
เราเดินไป
นอนดึกครับ
ดูก่อนก็ได้
ก็จะได้นอนก็ประมาณตี 2นะครับ ที่ตื่นสายก็เลยเช็คเอาออกมาเลยนะครับ แล้วก็จะมาถ่ายบรรยากาศตอนเช้านี่ถนาดที่ตลาดประตูเชียงใหม่นี่แหละ ตลาดเช้านะครับ ให้ทุกคนได้ดู เสร็จจากนี้ก็จะเดินทางไปที่ไหว้พระที่วัดพระสิงห์นะครับ ตรงในคูเมืองนี่แหละครับ ตลาดประตูเชียงใหม่ก็อยู่ที่คูเมืองนะครับ ตรงข้ามกับประตูช้างเผือกนะครับ ก็จะมี4ประตูนี่ครับตลาด มีของกินนะครับ มีอาหารสำเร็จรูป มีข้าวกล่องข้าวถุงมีหมดครับ ตรงนี้เน้นข้าวกล่อง 20 บาทเองครับ 20 บาท 25 บาท 30 บาทนะครับ ตามราคาตามปริมาตรนี้ไหมถูกนะเนี่ย 20 บาทเองนะนี่น่าซื้อน่าซื้อ เดี๋ยวเดินดูก่อนเนาะว่าจะซื้ออะไรอาจจะมีแหละ นี่ก็25 บาท 25 บาทใช่ไหมกล่องใหญ่นะ แต่พี่โลก็มีเหมือนกันแหละแต่ลักษณะคล้ายๆกันนี่แหละแต่ว่าที่นี่รู้สึกว่าจะ
เอา เอานี่แหละ เอานี่แหละ
ได้เยอะกว่านะ เดี๋ยวผมจะอาจจะซื้อข้าวเหนียวนะ ข้าวเหนียวกับไส้อั่วทิ้งไว้ จะมีกินในรถไหมเดี๋ยวดูก่อนเนาะเพราะว่ากินข้าวที่โรงแรมมาแล้วนะ ถ่ายบรรยากาศให้ FC และทุกคนได้ดูครับนี่คือตลาดเช้าประตูเชียงใหม่นะครับ อยู่ในคูเมืองของจังหวัดเชียงใหม่นี่นะครับ ช่วงนี้ก็ใกล้ลอยกระทงนะครับ วันนี้วันที่2นะครับพฤศจิกายน 2568นะผมก็ถ่ายนี่เสร็จ ก็จะไปไหว้พระที่วัดพระสิงห์แล้วก็จะเดินทางกลับพิษณุโลกเลยนะครับ เลยมาเก็บภาพบรรยากาศให้ทุกคนได้ดูก่อนเช้านี้นะครับ
นี่อันนี้
สำหรับทริปนี้ก็เป็นทริปเร่งๆนะครับ ไม่ได้มาเที่ยวนะครับ มา
ไม่
งานแต่งเพื่อนนะครับมาบ้านเพื่อนนะครับ
ตัวนี้
แล้วก็
หนังหมู
จะกลับเลยนะครับ
หนังดิบใช่ไหม
มาแค่นอนแค่คืนเดียวนะครับ ไม่ได้ไปเที่ยวที่ไหนก็เลยถือโอกาสว่าเป็นทริปทำบุญก็แล้วกันเนาะก็ส่วนมากก็จะเป็นทริปทำบุญเนาะทริปนี้เนาะก็หลังจากเราไปเที่ยว
แคบหมู
ภูเขาอะไรมาแล้วก็มาทริปทำบุญเนาะ
นี่ข้าวเหนียว
บรรยากาศยามเช้าครับที่เชียงใหม่อากาศก็ยังดีอยู่นะครับ
เอาก็
ไม่ร้อนนะ
เดี๋ยวก่อน
อากาศดีครับ แต่มีฝนนะ เช้านี้ก็มีฝนนะ
ไม่
ผมมาเมื่อวานก็เจอฝนนะ
พี่อยากซื้อข้าวเหนียวไปไว้นะ
ไม่รู้ว่าตอนกลับจะเจอฝนนะต้องรอดูอีกทีนึงเนาะเก็บภาพบรรยากาศตลาดเช้า
เพราะว่า ข้าวเหนียวเขาไม่สวยนะ
ข้างหน้าเรานี่ก็จะเป็นพวกร้านโจ๊กพวกร้านข้าวต้มนะครับนี่ข้างหน้าเราก็สามารถนั่งกินได้นะครับ
นี่โจ๊กหมูต้ม ตรงนี้จะเป็นโจ๊ก
ถ้าตลาดนี้ก็ฝรั่งก็มาเยอะนะเช้าๆนี่ผมมาน่าจะ
ฮะ ดูข้าวต้มบ้าง
8 โมงก็ยังเห็นนะมีฝรั่งนะ
ไม่เอา
มาบางจุดมีเป็นกรุ๊ปเลยนะครับนี่เราสามารถซื้อมานั่งทานได้นะครับมีโต๊ะให้นั่งทานนะครับ
พี่ไม่เอาโทรศัพท์มา เดี๋ยวพี่ถ่ายคลิปก่อนได้ไหม
ตรงนี้ก็เป็นข้าวแกงนะครับ
นี่ร้านนี้ก็คนละครึ่ง
ผมชอบตลาดนี้นะเพราะว่าของกินถูกแล้วก็ไม่แพงนะครับ ถูกจริงนะตลาดนี้มาทีไรผมก็ต้องแวะทุกทีนะ
นี่ลาบ
ก็มีติดไม้ติดมือไปมั่งแหละ นี่เห็นไหมนี่ตัวนี้ก็เป็นพวกอะไรข้าวยำทุกคนเห็นก็
ชอบ 5 บาท
ช่วงเช้านะถ่ายให้ดู นี่อันนี้ข้าวยำตัวนี้ข้าวยำจริงของแท้ข้าวงานะนี่ของอาหารพื้นเมืองทางเหนือจริงๆนะตัวนี้มีแอปปลาซิวด้วย
ปลาทอด
นี่ครับ ตรงนี้เป็นของทอดนะเป็นปลาทอดปลาตัวเบิ่มเบล่าเลยปลาทอด เราจะอยู่ใกล้นี่ก็อาจจะซื้อไปอยู่เนาะ
แกงเหนือ
เราคนมันซื้อไปก็ไม่ได้กินหรอก นี่แกงนะครับ เรามา นั่นเนาะมันไม่ได้อยู่ใกล้บ้านนะครับ คนก็ยังเยอะอยู่นะครับเดี๋ยวผมเดินถ่ายไปทางนู้นก่อนแล้วก็จะออกไปดูถ่ายดูผักให้ทุกคนได้ดูเนาะ มีผักขายด้วยนะครับมีผักขายริมถนนด้วยนะ มีแกง มีหมี่ซั่วมียำมะเขือมีของทอดนี่อย่างละ12 บาทนี่ข้าวหลามดูดิ ข้าวหลาม15 บาท โอ้ ข้าวหลามชาวดอยนะนี่ผมชอบเรียกข้าวหลามดอย เมื่อกี้แวบๆเดี๋ยวลุ้นก่อน นี่ ซุปมะเขือ ข้าว อะไรนะข้าวหอมงา นี่15 บาทเห็นไหมนี่ เบลอเบล่าอันนี้3 อัน 50ตัวนี้ข้าวหอมงาจริง มีร้านตุงร้านเดิมเมื่อกี้ ตุงสวยมากเลยครับ โคมไม่ใช่ตุงตัวนี้โคม ตุงก็มีครับมีร้านเขามีขายทุกอย่างมีตุงมีโคม มีตุงมีโคมไฟ ไม่ใช่โคมปล่อยโคมนะไม่ใช่ครับ แต่เชียงใหม่มารอบนี้ลอยกระทงรอบนี้ไม่ค่อยมีขาย ตัวโคมไฟเท่าไหร่นะไม่เห็น ดูปลาทอดเห็นปลาทอดด้วย นี่ไส้อั่วเจ้าประจำเจ้านี้ขายที่นี่ประจำไส้อั่วน้ำพริกหนุ่มนะครับ น่าจะ โลละ200ได้ไหมประมาณนี้ เดี๋ยวขากลับจะแวะซื้ออยู่ครับจะแวะซื้อไปฝาก เจ๊หน่อย จะไปซื้อที่นู่นครับที่เด่นชัยนะครับนี่ไส้อั่วเจ้านี้กับแคบหมูนี่แคบหมูเจ้านี้เจ้าดังนะครับตลาด ประตูเชียงใหม่นี่แคบหมูเจ้าดังเจ้านี้ ก็ขายดีนะครับขายมานาน เจ้านี้ ก็เป็นไกด์ไลน์สำหรับทุก ท่านที่มาเที่ยวเชียงใหม่นะครับอยากมาเดินตลาดเช้านี่ครับตลาดประตูเชียงใหม่นี่แหละ เป็น ที่ที่แอดมินแนะนำนะครับมาที่นี่นะครับไม่ผิดหวังนะครับ มีกาแฟโบราณมีกาแฟชงให้เรานั่ง ชิวๆแบบตาม สมัยเก่าเนาะนี่ บรรยากาศ ยามเช้านะครับที่นี่ ตลาดประตูเชียงใหม่นี่มีร้านขายดอกไม้ด้วยนะตลาดดอกไม้ก็จะอยู่ที่ตลาดวโรรสนะครับตรงข้างแม่น้ำ ปิงนะครับ ตัวนี้ดอกไม้ขายเจ้านี้ เดี๋ยวไปเดินมาดูฝั่งนี้นี่ฝั่งนี้ก็จะเป็นตลาดขายพวกผักพวกอะไรนะตรงนี้ส่วนนี้ นะครับเห็นไหมครับมีต่างชาติมาเดินแล้วเนี่ยเห็นไหม ต่างชาติเยอะนะตลาดนี่แล้วมันอยู่คูเมืองและคูเมืองมันมีแต่ต่างชาตินะครับ ที่อยู่นี่ อย่างเมื่อคืนผมมาเดินที่
เอ๊ะร้านไหนมีกล่องโฟมขาย
ประตูท่าแพนะครับโอ้ฝรั่งนี่นอนแล้ว
โฟมกระติกน้ำแข็งไหม
ร้านขายตุงอีกร้านนะร้านขายตุงขาย
โอเคครับ
โคมไฟนะครับ ก็จะมีขายฝักขาย เนื้อไม่ค่อยมีไม่เคยเห็นนะส่วนมากจะขายผักนะ พวกที่เป็น พวกเนื้อพวกไก่พวกอะไรไม่มีนะส่วนมากจะขายผักกันนะครับ นี่พวกทัวร์นะเขาก็มาลงอย่างเงี้ย มีไกด์มานะครับมีต่างชาตินะครับ มาเดินดูตลาดมีไกด์พามานะครับ ยังไงก็ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับต่างชาติเขาก็มา เที่ยวมาดูตลาดเช้าบ้านเรา ผมก็สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ครับเจอกันคลิปหน้านะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับเดี๋ยวก็เจอกันที่วัดพระสิงห์นะครับ
ตัวนี้ขาย บานาน่า60 บาท
ผมไม่ชอบกินอ่ะไม่อยู่ที่อ่ะ ก็ ผมเลยนะ เทียบอ่ะ เป็นไข่
ข้าวหลาม5 บาทข้าวหลามดอย
โอ้โหไปเลยถ้ามันขมก็ไปกินเกี้ยงเลย ไม่อยากมันถูกมัน อันนี้มันเนี่ยง่ายๆท้องฟ้าใส่ไข่ก็อย่างเนี้ย
ผัดพริกแกงใส่น้ำพริกแกงเผ็ด
ถ้าแบบน้ำพริก
คั่วใส่หมูสามชั้น
ถ้าแบบใจน้ำพริกแกงเผ็ดหรอ
มันกินเจก็ได้ผัดก็ได้
อ๋อเจนี่ใส่กับอย่างพวกเนี้ยอ๋อเต้าหู้
เจนี่แล้วแต่พวกเขากินแบบเจอ่ะเขาผัดธรรมดา
นี่ต้นอะไรทองคำ
มันเต็มโด่งเหมือนเตี้ย
ทองคำนะ
เคยกินมันมา
ดอกไม้ รถเริ่มติดแล้ว ตลาดประตูเชียงใหม่